อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตามมาเลยครับค่อยๆเบาๆค่อยๆเดิน
นี่เด็ก
เอออ่ะตามมาเลยครับบอกตามมาเลยครับ
ทำมือคะ
เออลูกจะพามานี่กินร้านน้องเกดอาหารปักใต้ อยู่เอ่อในซอยหมู่บ้านล่มประดู่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศภายนอกเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าอาหารเนี่ยมันคือมีอะไรบ้างแต่ร้านนี้ก็อร่อยแต่ราคาก็ ก็ค่อนข้างใช้ได้นะคะ ป้าดูกับข้าวเปล่า นี่มีกาแฟด้วย ราคากับข้าวพอเห็นไหมเอ่ย
น้องจากปกติถ้าเป็นใส่ถ้วย
อยากกินสตอกุ้งเลยค่ะพ่อ มีไก่ อืมอันนี้กับข้าววันนี้ อืมสั่งไก่ทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คั่วกลิ้งกระดูกหมูของโปรด ส่วนอันนี้ก็จะเป็น น้องอันนี้เขาเรียกต้มอะไรอ่ะ
เป็นต้มกะทิมะพร้าวอ่อน
อ๋อต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อน เหลือหมูสามชั้นทอดกรอบแล้ว
นั่งใกล้คุณแม่ได้ไหม
อ่ามานั่งใกล้คุณแม่มาตรงนี้มา
แล้วย่าจะนั่งกับใครเนี่ย ฮะ ย่าจะนั่งกับใครเนี่ย
อืมโอ้ย
ถังขยะเขาลง
อืมน่ากินมาก
อ่ะ
ของหนูอะ
นู่นไงก็หนูจะไปนั่ง
ถ้ายังไงเนี่ยอยากมากินก็แนะนำนะคะชื่อร้านอาหารเกรท ปักใต้ค่ะ ดู อันนี้บรรยากาศร้าน
คุณแม่ครับ
โอ้โหมีมะระด้วยวันนี้
คุณแม่
มีนี่ผักเป็นจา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 นแล้วแต่สะดวกใครชอบกินอะไรก็หยิบเต็มที่เลยนะคะ เนี่ยก็อ๋อลืมบอกค่ะที่นี่มีสัญญาณ Wi-Fi ด้วย มี Wi-Fi ฟรี
มีมะระกินด้วยพี่โม
โอเคมีความสุขทุกคนนะคะจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากถ้าให้คะแนนนี้บอกเลยว่าให้ห้าดาวเลยค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่กินมาเนี่ยถูกใจร้านนี้สุดๆแต่ขอบอกเผ็ดมาก
แม่ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย